สวัสดีทุกคนนี่คือตามไปทั่วและนี่คือตามไปทั่ว อี พี ที่เร่งรีบที่สุดเพราะว่าไม่ทันเวลาแล้ว
ลองดูอธิษฐาน ลองดูไม่ได้บอกตัวเองว่าขอให้ลองนะเมื่อก่อนเราชอบอ้างว่าจริงๆแล้วเรา ไม่มีเวลาไม่มีเวลา
ตายห่าใกล้ตุยแล้ว
คือนับดาวจะ on เมื่อไหร่ คือนับดาว on เมื่อไหร่อ่ะรู้ป่ะไม่รู้ป่ะ พฤษภาป่ะพฤษภาประมาณพฤษภา ใช่ใช่
ให้น้องก็ได้ให้น้องไลน์มา ทุกคนก็คือตอนนี้ <laughs> สวัสดีทุกคนและนี่ก็ตามไปทั่วอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรารีบมาก ต้องอธิบายสถานการณ์ก่อนว่า วันนี้เรามาดูป่าปีกันก็คือกับจุดเกิด <laughs> คือถ้าใครตามช่องเราก็จะรู้ว่าเราเริ่มช่องนี้มาได้จากการตามออฟกันใช่ไหมแล้วก็เลยมาตามป่าปีกันวันนี้ ไม่ได้เจอมาประมาณเกือบสองปีอะก็คือแบบยังหล่อเหมือนเดิม แล้วก็ ก็คือหลงทางทุกคนก็เลยทำให้มาถึงงานเลทมากแบบมากๆอ่ะ คืองานมันเริ่มตอนประมาณห้าโมงครึ่งเรามาถึงตอนเกือบเกือบหกโมงเอ้ยหกโมงแล้วปะ เรามาถึงตอนหกโมงเลยอ่ะ ก็คือแบบหกโมงกว่าแล้วอะ <laughs> มันก็เลยรีบกันมากๆแล้วพอมาถึงอ่ะปะปียังไม่ลงก็เลยแบบได้เจอปะปีประมาณสิบนาทีไหมไม่ถึงด้วยซ้ำไม่ถึงสิบนาทีมั้ง แล้วก็ นกทุกอย่าง <laughs> คือ เราอ่ะก็ไปรอปะปีตรงทางออกแต่ปะปีออกอีกทางนึงใช่ไหมก็เลยเออไม่เป็นไร เราไม่ได้เจอก็ดีแล้วมีความสุข อี พี นี้จะเป็น อี พี ตามไปทั่วที่สั้นที่สุดเพราะว่าไม่ทันอะไรสักอย่างเลย เอามาไว้ทุกคนดูขำๆแล้วกันเนาะเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันใหม่ใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยติดตามกันด้วยนะแล้วก็เม้นคุยกันได้ทุกคนมีเอาของมาแจกด้วยวันนี้ใครได้ไปก็ ชอบกันไหมชอบกันไหมชอบกันไหม <laughs> ถ้าชอบก็เม้นบอกกันได้แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เราก็ไม่รู้อะไรมาดลใจนะครับแล้วก็